โอ้จ้ะ
โอ้ย
เอ้ยดูดิเรื่องตาย
นี่คือวิธีการเล่น
ผมถ่ายอยู่ใช่ ใช่
เออ
อย่าพูดเลย
เป๊ะ
ทำเลือดสีเขียวให้กูมั่ง
สมัครใหม่ดิ เดี๋ยวจะเอาให้
เปเรกู
อุ้ย
ผมเลือด ผมเลือดมันหมดยัง
หมดแล้ว
กูว่าหมดแล้ว
อุ๊ยอะไรอ่ะ
หลังหลังหลัง
เอ้ยมันอยู่นี่ เดดีดาบีดี ดีดาบีดี
เอ้ามึงซื้อโม่มาแล้วเหรอ เฮ้ยแม็กนัมอ่ะ
กินกูกากเกิน
ตึ้ง
ยิงดิโง่
มองไม่เห็น อยู่ในฐานเลย
อยู่ในฐานหัวแตก
โอ้ย มาแล้วหัวแตกเอาเดี๋ยวมึง โอ้ โอ้ไอ้ห่าโอ้มึงพึ่ง <laughs> มา
อย่าพึ่งดิยังไม่ครบ3เลย
โอ้เลื่อนรถ
มั่ง
หมอเลย
หลังอ่ะ
เฮ้ยมันจะเหมือนบางตอนแล้วมึงวะ
เล่นเหมือนฟังเบส
เสือกด้านหนึ่ง เอล
และเห็นแล้วอุ้ย
รู้แล้วนะ
เก็บเลย
เก็บได้ก็ดีดิ
อุ้ยไม่เปลี่ยนเลย สองเพชรด้วยเฮ้ยสองเพชรหรือเพชรเดียวเพชรเดียว กูเล่นโปรครั้งเดียวกูไม่เล่นอีกเลย
โอ้ยเดี๋ยวโดนแบนเหมือนกูไม่ต้องหรอก
เฮ้ย สักเฮ้ย
อุ้ย
ง้างเลยชั่ว ง้างเลยชั่วเฮ้ยแฟงเบรดเลยสัส
อุ้ยฟังเบรกโปไอ้สัตว์วิ่ง
เฮ้ยไปแล้ว
ฟังต่อ ไม่ได้แค่ครั้งเดียวนะ
ไปบอกใช้ชีวิตได้คุ้มค่า
ครั้งถ้าเกิดมึงหลอกกูนะวันเฮ้ยวันเสาร์กูเล่นไม่ได้
ทำไม
แต่วันเด็กงานวันเด็ก
เออเหมือนกัน
ไปเอากระเป๋าดิเพชร
เออ
เอาก่อน
เอาเป่ากล่องดินสอด้วยเว้ยของกูอ่ะ
ไอ้น่าหนี
เยี่ยเนี่ยโป เล็งหัว
มีอะไรกูไม่เล่นนะ
กูบอกให้เล็งหัวไอ้สัตว์แยบ ไว้
อุ้ยไอ้เหี้ยโปไอ้สัส
เออแฟงเบ ด
เฮ้ยยังดีกูได้ฆ่าได้3 ตัวนะ
ให้คลิปเขาดู
เนี่ย
เออ ง้างเลยโถเมื่อไรโดนไม่นัดหนึ่งเชื่อ
แหมสไน
ฮ่า ตายมึงยังฆ่าไม่ได้สักตัวมึงตาย แต่แบงค์เบ็ดโป แรงแหละ ตาย ได้เลย
เสียง M200
ชีวิตที่วัน
เป็นตัวนะเฮ้ย
เฮ้ยM200
อะไรของมัน
ผู้เฉียว
ตุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจำห้องไอ้นั่นได้ปะ ห้องดนตรีอ่ะ
เข้ามาเลย
ห้องดนตรีมึง
เข้ามา
เอามาเอามือมา
เอาถอยไปดิกูมองไม่เห็น
เข้ามา
จ้า
เฮ้ยแต่กูไม่ได้กูแบ่งมา ตาย มึงยัง
ไอ้แม็กมึงจำไอ้ก้อแต่มึงได้ปะทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ตังกูมี100,000นอกกระจังเนาะไอตัวนั่นอะ
แก เออ อืม
โดนแฮ็กไปแล้วโดนเหลือง10,000อุ๊ย
ไป
อันไหนโคตรแรงเลย
ยิงนัดเดียวตายกูรู้ด้วยทำไมมันถึงยิงนัดเดียวตาย มันใส่ฉายาใช่ป่ะ
ยี่ยศเขตเนี่ยนะ มันใส่หัวกระสุน โอ้ยกูโคตรกากเลย <laughs> หลอยหลอย โคตรบังเลย
ตายอยู่ข้าง
ที่กูรอดมาที่ยังได้กับ ล็อก
มันเหมือนไม่ใช่คลิปเลยว่ะ นี่กูถามแค่เนี้ยมันไม่ใช่คลิปเลยนะเว้ย
ทำไมจะไม่ใช่
มันไม่เหมือนของคนอื่น
ทำไม เนี่ย
มันมีการพูดอ่ะ
ฮะก็แบบนี้ทำไม
มัน
เอาแทบดิ
ต้องมีการพูดด้วย
สองบ้างไม่ใส่ยาไม่ใส่ยา
บางครั้งก็ไม่มีไอสัตว์ ไปไปมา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 ไปไปกู
เฮ้ย เฮ้ยมันเกิดแล้วตั้งเบรกไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
โดนทั้งร้อยอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ไม่ก้มหน้า นี่แหละ
ตุ่ม
อุ้ย
เวทต่อมาเดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน
อุ้ย โอ้โหกระจัง ไอ้กระจังกูอยู่ข้างบนกูตกมาจากตรงนู้นน่ะโหโคตรไกลอ่ะ
โดนยิงเหรอ
เดี๋ยวฟังเบส กูยังไม่เห็นตัวมันเลย
สองเบ็ด
โอ้ไอสัตว์ เนี่ยย่างในแตกเนี่ย
โอ้ยควายอยู่ข้างล่างข้างบน เนี่ย
มั่วเมื่อกี้มันเพิ่งผูกฐานมาเองนะ อย่ามาว่าไปกระจัง
ซึม
รอให้กูเติมเสร็จตัวนั้นก่อน
ไปตัวไหน
วันที่10
วันที่10วันศุกร์นี่หว่า
ก็ใช่ไง โคตรเกลียดเลยปืนที่มันยิงรัวๆเนี่ยโคตรเกลียดเลย
ปืนเพชรที่วันเหรอ
เออ
เออเดี๋ยวกูซื้อมาฆ่ามึงดีกว่า
โคตรเกลียดเลย มึงเล่นยังไงมึงก็กากอ่ะมันไม่เหมาะกับมึงหรอก
ยิงคนนี่นะ ปึ้ง เห็นอย่างเงี้ย
อย่างน้อยกูก็ไม่ได้พาทีมแพ้หรอวะ
นี่ไงมาวีมแน่นี่ไง เป๊ะ
อุ๊ยอุ๊ย
วินี่ว้าเมื่อกี้มันยืดมือได้ยังไงครับ
เออตก
เอ๊ะเอ้ย
ภาษีโคตร
ชื่อโคตรดีอะ
อุ๊ย ไอ้เหี้ยยากในแตกอ่ะเก่ง
เครื่อง6:30แล้วขนม10 บาท วันเสาร์มึงไปเที่ยววันเด็ก ปุ๊บแล้วค่อยกลับมาก็ได้ใช่ป่ะ ไม่มีที่สองอ่ะ ใช่ป่ะ เอ้ยที่สามเลย
เริ่มตกต่ำมายังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวกูก็โดนยศดอกอีกหนึ่ง
อ่ะไอ้รัสซีอะไรเงี้ยเรือ โอ้ยแบบสักสีอะไร
AD ว่ะ
เออมันหาย
กูไม่ได้อยู่ที่โหลก็ถือว่าดีแล้วอะ
นี่ เนี่ยบอยไม่ติด แล้วก็มาเครื่องสี่